เจ้าช่อชวนชม หน้าดงและชื่นเท่าแก้มอิ่ม พี่อยากจะชิม รอยพิมพ์รอยยิ้มแก้มเธอจะรักจะหลงหรือก็คงจะเจอจะฟันจะบาดเดียวก็พานระเบิดเพราะอะไรเงินบังเลอคนซื่อคนเซ่อเธอหรือจะมอง
ขอบคุณครับนะครับส่งท้ายกันไปนะครับกับสามชานะครับผมเจ้าช่อชวนชมนะครับผม นะครับ
อ่าตกลงกันก่อนแล้วกันนะครับก็สวัสดีทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับทุกท่านที่เพิ่งเดินทางเข้ามานะครับ
ครับ
เพิ่งเดินทางเข้ามาถึง นะครับก็ที่จอดรถนะครับมีกว้างขวางกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มาร่วมสนุกกับพวกเรานะครับรำวงย้อนยุคนะครับวันนี้นะครับก็พวกเรากองเชียร์เพื่อนใหม่นะครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับแทนน้องๆนางรำด้วยนะครับสวัสดีกับทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับที่ ร่วมนะครับร่วมกัน สนุกในค่ำคืนนี้นะครับแต่ว่าสำหรับในรอบหน้านะครับเดี๋ยวอย่าเพิ่งเพิ่งขึ้นมาก่อนนะครับอย่าเพิ่งขึ้นมาก่อนนะครับ
ครับครับ เป็นรอบพิเศษใช่ไหมน้ำตาล
อ่า เป็นรอบของเจ้าภาพ นะครับเขาบอกว่ารอบของเจ้าภาพนะครับ อ่าเจ้าภาพขอดาวล้อมเดือนมาทีแรกแต่ว่าเรายังไม่ได้ทำขึ้นมาดาวล้อมเดือนอ่ายังไม่ได้ฟัง <laughs> ลืมนะครับลืมสนิทไปเลยดาวล้อมเดือนนะครับก็เราก็แกะเพลงนู้นเพลงนี้อยู่นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวจัดเป็นผลงานเพลงที่เป็นจังหวะรำวงนะครับทดแทนไปแล้วกันนะครับ อ่ะแล้วก็นางรำน้ำตาลหวานใช่ไหมขอเก้าอี้ตัวหนึ่งนะครับ นางรำน้ำตาลหวานนะครับขอเก้าอี้ตัวหนึ่งครับอ่าแฟนคลับหยิบมาให้หน่อยเร็วนะครับ
เอาพี่ไม้พี่ไม้จัดการให้หน่อยอยู่ไหน <laughs> อ้าวนะครับเดี๋ยวจัดให้เจ้าภาพแล้วกันนะครับในจังหวัดลำพูน
อ่ะเดี๋ยวขอเชิญนะครับขอเชิญเจ้าภาพขึ้นมาด้านบนเวทีเลยนะครับจัดให้รอบหนึ่งเลยใช่ไหมหัวหน้า เอารอบหนึ่งเลยนะอ่าโอเค อ่าทีมงานของเจ้าภาพนะครับเดี๋ยวขึ้นมาเลยนะครับเดี๋ยวให้น้องๆนางรำล้อมวงใหญ่ให้เลยวงเดียวนะครับเอาวงใหญ่ๆเลย เออ เจ้าภาพอยู่ไหนเนี่ย อ่าเมื่อกี้ติดต่อไว้นะครับขึ้นด้านบนเวทีด้วยครับเจ้าภาพครับ ขอกราบเรียนเชิญเลยครับเจ้าภาพ อ่าอยู่ไหนเอ่ยยกมือหน่อยเร็ว อยู่ไหนนะ เออ อ่าท่านเจ้าภาพนะครับอยู่ไหนครับ ขอเชิญเลยนะครับขอเชิญด้านบนเวทีครับเชิญร่วมสนุกเลยนะครับ อ่ะเจ้าภาพ หากหากว่ายังไม่พร้อมเดี๋ยวเราจัดให้มิตรนั่งรำก่อนก็ได้นะครับ อ่ะ อ่ะเดี๋ยวจัดให้มิตรนั่งรำก่อนแล้วกันนะครับอ่ะขึ้นกันได้ทุกคนก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจ้าภาพมาติดต่ออีกทีหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเราจัดให้นะครับอย่างที่เราได้บอกไว้นะครับอ่ะรอบนี้นะครับยังอยู่กับย้อนยุคเหมือนเดิมครับผม ไปก่อนกับจังหวะรำวงนะครับนุ่มรำโทนครับ
ครับเดี๋ยวครับ
ขอบคุณครับ
ยวนยาเล ยวนมายวนยาเลจิตใจว้าเวไม่รู้จะไปหาใคร จะซื้อเปรยวนที่ใส่ย้อนย้อน มาให้น้องนอนเช้าไปเย็นไป เหลือพลิกอะไรยุง มายุงมาตายจะคอยพัดไกวไม่ให้ยุงบินมา ตามองตาสายตาก็จ้องมองกันรู้สึกเสียวซ่านอุราจะแย้มเธอก็ไม่แย้มจะยิ้มเธอก็ไม่ยิ้มได้แต่อมยิ้มแล้วมองหน้า ยามเมื่อเธอยิ้มมาพาสะดุดดวงทอง เฮ้ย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  แม่ช่อมาลีคนดีของพี่ก็มางามจริงนะใช่มาแกล้งยอเดินไปไหนผู้ชายติดต่อเหลือเอ้ยไม่ยอจะให้คุณพ่อมาขอทำเมีย ไกลเข้าไปอีกนิด ชิดเข้าไปอีกหน่อยลำใกล้สาวน้อยอีกหน่อยก็หายไม่เพลียอยากจีบก็ยังไม่กล้าฟันตาไม่ยอมเขาเคลียคิดไปแล้วใจละเอียดอยากหาเมียในวงลำวง งามแสงเดือนมาเยือนสองลางามใบหน้าแม่นิ่มอนงลำยักเอวแล้วมายักไหลลำไกลๆหัวใจงอยงงฉันรักเธอละเมอพะวงขอไปส่งถึงบ้านเอาไหม แจ่มจริงอาการดางามตาจริงแม่ฝันใจคืนนี้ฉันมีความสุข สนุกลื่นเริงหรือไทยเป็นโสดอยู่นานไม่ไหวหาลูกสะใภ้ให้แม่สักคนหาลูกสะใภ้ฝากพ่อสักคน
วันผู้ชานะครับผมรักกลางจันทร์ ฮึฮึชอบชอบเฮ้ยเฮ้ย ดูสินั้นพระจันทร์สวยเด่นดุจวันเพ็ญและสวยเด่นงามตาที่กลางจันทร์ละนั้นโบราณว่ายายกับตาทำนาสองคนยายกับตาละทำนาสองคนตัวของพี่นี่คนไร้ญาติขาดเป็นบินและชิ้นแน่กะมลหากว่าน้องและเห็นใจสักคนมีหรือจนก็เพียงน้ำใจมีหรือจนแล้วก็เพียงน้ำใจ โอ้ดอกเอ้ยเจ้าดอกสว่างรักใจแทบขาดโอ้ดวงใจรักใจแทบขาดโอ้ดวงใจอพี่ไม่ไปจากน้องไปอยู่คู่แก่เท้าที่ไม่เท้ายอดทองขอน้องรับรองว่ารักพี่เท่านี้ก็พอเท่านี้ก็พอความรักพี่ไม่มีล้อหลอกบอกตรงตรงและคิวโกงจะรอพี่คนจนและไม่มีเรือนหอรอรักพี่ไม่เพียงหัวใจรอรักพี่ไม่เพียงหัวใจ เฮ้เฮ้ชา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  ว่าดูสินั้นพระจันทร์สวยเด่นอดุลวันเพ็ญและสวยเด่นงามตาที่กลางจันทร์ละนั้นโบราณว่ายายกับตาทำนาสองคนยายกับตาละทำนาสองคนตัวของพี่นี่คนไร้ญาติขาดเพียงมิตรและชิ้นแน่กะมลหากว่าน้องและเห็นใจสักคนมีหรือจนก็เพียงน้ำใจมีหรือจนแล้วก็เพียงน้ำใจ โอ้ดอกเอ้ยเจ้าดอกสว่างรักใจแทบขาดโอ้ดวงใจรักใจแทบขาดโอ้ดวงใจอพี่ไม่ไปจากน้องไปอยู่คู่แก่เท้าที่ไม่เท้ายอดทองขอน้องรับรองว่ารักพี่เท่านี้ก็พอเท่านี้ก็พอความรักพี่ไม่มีล้อหลอกบอกตามตรงและคิวโกงจะรอพี่คนจนและไม่มีเรือนหอรอรักพี่ไม่เพียงหัวใจรอรักพี่ไม่เพียงหัวใจ เฮ้เฮ้ชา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  เฮ้เฮ้ กับสาม